ดูคนเดียว
ทำไมอ่ะ
ไม่นะเก็บไว้คนเดียว ใช่เราอยากเก็บไว้คนเดียวอ่ะไม่แบ่งใครอ่ะ
ไม่ จะมีเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานไหม
อ๋อยังใจยังไม่รีบจ้ะ ไม่ผมไม่ได้ยินขอโทษ
แล้วของขวัญชิ้นนี้มันพิเศษยังไง
ที่เลือกให้เพราะอะไรอ่ะ
มันก็ไม่ได้พิเศษอะไรอะครับแต่เราตั้งใจครับผมว่ามันพิเศษตรงนั้นครับ
เรียกว่าเปิดมาเซอร์ไพรส์แน่
ไม่แน่เหมือนกัน <laughs> เซอร์ไพรส์มันมีสองแบบอะพี่
อ่ะ เซอร์ไพรส์เป็น
เซอร์ไพรส์แบบดีใจกับเอ๊ะแปลกใจ
อะไรวะ
ครับ ไม่แน่ครับไม่แน่ครับพี่
ลงเถอะพี่จะได้มีภาพ insert
ได้พี่
อ่ะแสดงว่าเดี๋ยวมีลงรูปคู่สวีทหวานโชว์
เดี๋ยวจะลองดูจ้ะ
เออเนี่ยมันไม่ค่อยได้เห็น moment คู่ใน IG โอไงส่วนมากจะไปเห็นใน TikTok หรือว่าเป็นแฟนเป็นคนถ่าย
อ๋อครับก็ นั่นแหละครับก็ไม่ได้แบบซีเรียสว่าต้องแบบโพสรูปแบบนั้นอะไรเงี้ยรูปคู่อะไรเงี้ย
อืม
เพราะว่าปีที่แล้วอ่ะมันเล็กมากอ่ะพี่ซูมไม่เห็น พี่จำได้
เออ
ได้พี่เดี๋ยวจะถ่ายให้ใหญ่ขึ้นนะ
เออปีนี้ เหมือนกัน
ก็พอมีบ้างฮะแต่ไม่ดูคนเดียว
ทำไมอ่ะ
แบบว่ารูปนี้น่ารักอยากลงอะไรอย่างเงี้ยหรอพี่โอแบบเอออยากอวดอะไรอย่างเงี้ยเรา
อยาก
เอ้ยแฟนเราสวยนะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่นะเก็บไว้คนเดียว
ทำไมอ่ะเพราะอะไรอ่ะ
ใช่เราอยากเก็บไว้คนเดียวอ่ะ ไม่แบ่งใครอ่ะ
ไม่
<laughs> ครับพี่
อ่ะแต่ moment ที่ออกมาคือหวานตลอดนะคู่เรา
หลังๆมา
หลังๆมาช่วงหลัง
พี่ชงหวานด้วยแหละจริงๆก็ประมาณนึง
อ่ะทั้งงานรถงานบอลดูหวานตลอดไง
อ่ะพูดถึงงานบอล
ครับ
เราก็ไปเชียร์ถึงขอบสนาม
เออ
ใช่ครับแต่ก็ยิงชนเสาอยู่ฮะมันก็ไม่ได้ช่วย <laughs> คือมันอยู่ที่ตัวผมแล้วฮะผมยิงไม่เข้าแต่ก็ดีใจครับน้องเขามาให้กำลังใจ
เออ
เขาปลอบยังไงบ้างคะยิงไม่เข้า
เขาบอกไม่ได้ดู ครับเขาคุยงานอยู่ ครับผม ครับก็มันปกติแหละครับก็เข้าไปทักทายเฉยเพิ่งเจอกันตอนนั้นเลยฮะ
เอาเหรอ
คือช็อตนั้นไม่ได้แบบเป็นการแบบว่าเหนื่อยแล้วมาขอกำลังใจอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
มาทักเฉยๆเพราะว่าวันนั้นยังไม่ได้เจอกันเลยฮะเขาเพิ่งมาที่งานตอนนั้นนะครับเราก็มาซ้อมมารันตั้งแต่เช้าแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ คือหลายคนเห็น
ก็กำลังใจแหละเนาะ
ใช่ฮะ
เอาจริงหลายคนเห็น moment แล้วหลายคนเขินแทนเห็น
เป็นกำลังใจ
moment ต่างๆหลายๆหลายๆงาน
อ๋อครับ ขอบคุณครับ
เออ
ครับผมก็มันก็ปกติแหละครับเราก็ ธรรมชาติจ้ะ
หวานกันอยู่แล้ว
หวานบ้างบางที
คือเหมือนรู้สึกว่าก่อนหน้านี้จะตั้งย้อนกลับไปสัก3-4 ปีเวลามี moment คู่มันจะค่อนข้างจะมีกระแสด้านลบมาบ้างแต่ว่าตอนนี้มันแทบจะไม่มีเลยเหมือนทุกคน happy ที่ได้เห็น feeling คู่ของมาริโออะไรเงี้ยรู้สึกไงบ้าง
ครับ ก็ผมว่ามันอาจจะเป็นเวลาด้วยครับที่แบบได้เห็นว่าคบกันมาสักพักแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
หลังจากนี้จะ open เรื่อยๆไหมคะ
ยังนะจ๊ะยังไม่โอเพนอ่ะจ๊ะ แต่ก็คือเราไม่ได้ปิดอยู่แล้วอะฮะเราก็แค่ไม่ได้ว่าเป็นแบบเราไม่ได้โพสต์รูปคู่อะไรอย่างเงี้ย
เออ